ให้ข้อมูลให้หมดเลย ตรงนี้ก็สูงกว่า3 เซน2เซน นะครับอันนี้ 5 6
แต่เราก็ต้องสั่งอยู่แล้ว
อ๋อดูระดับเขาเช็คระดับคันหินครับผม
เช็คระดับคันหิน
เพราะว่า renovate สนามใหม่เนี่ยก็ต้องดูระดับคันหินก่อนเพราะสนามเนี่ยรู้สึกว่าระดับคันหินไม่เท่ากันต่างกัน10 เซนเลย ระดับคันหินเก่านะครับเราจะต้องแก้ไขตรงนี้ก่อน เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวปัญหาก็คือว่าสนามมันจะไม่เท่ากัน